บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านิตยา แจ่มจ้า ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ สุทธาวาสกายิกานังเทวานังอิตตะโหเสยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัติปัญจมัตเตภิกขุสเตสัพเพเหวะ อรหันติทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสมิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจยันโนนัมพยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติทโคตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปสาเลยปสาทิตังวาพาหังสัมมินชัยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวายกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอุปาสิมาหังสมโย ภวนาสมิงเถกายาสมาคตา อาคตัมหิมังธรรมสัมยังทักขิตาเอวปราชิกสังคันเตทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอุปาสิตตภิกขโว สมาทหังสุจิตังอัตโนชุตมะคังสุสารเทวเนตานิกาเหตวันทิยานิรังคันติปันทิตาเตทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสเสตวาคีลังเสตวาปริคังอินทคีลังโอหัจฉมเมชาเตจรันติสทาวิมานา สักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาเตทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตา เสหเตคมิสันติอภายภูมิงกหายมานุสังเกหังเทวกายังปริโปเรสันติเตทโคภควาภิกขุอมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตัมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสันติภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุเสยถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสันติภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระยาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิปิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสินาทัสสาธุกังมนัสสิกโรตภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเยตถโวจังสิโลกมนุปัสสามิยตภุมาตถสิตาเยสิตากินิคัพพนังปิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสทาวิปัสสนมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวะวเนกปิรวัตเวตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกุนตา เทวชานาถภิโกเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระยานังอมนุสานุทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสังสังอัฏฐสกลิงสตังเอเกสหสานัง อมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธังหงปัญจสัพพังอภิญญายาวกิตวานุจักกุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขเวโยหังกิตยิสามิเวราอิมุตุปโส สัตตสหัสสาวิยคาปุมาคาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัสหัสสาหิมวตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลัสสหัสสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาเกโกเวปุนัสสนิเวสนังกินโยนังสัตตสหัสสายคานังปยโรปาสติกุมพิโลราชาเกโกโสภะคะสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตตระโทภาษาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขภาษาสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมติสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานังอัจฉังสุเนกปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจนิตาสถามายาปเตนทุเวเตนทุวิภูโจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทสุกินคันทุนิคันทุสุปนาโทอุปมัญโย จะเทวสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนโนราชาชโนสโปอาคูปัญจสิโขเจวติมภโร สุริยวชสาเอเตชเนจราชาโนคันทภาสาโร สหราชุพิโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง ยถาคุณาภาสานาคาเวสาลาสหตจคาคัมภลัสสตลาอาคูปายาคาสายาปิทิยามุนาทัตระถาจาคูนาคายิสสิโนเวลาวันโนมหานาโค โสภาคสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนามัชปตาจิตาสุปันนาอิติเตสนามังอภิยันตถา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาหยันตานาคาสุปันนาสรามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหันเทนะสมุทังสุราสิตาภาตังนวาสวัสเสเตทิมันโตยสสิโนการกัญชามหาปิสมาสุราทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสาสตัญจะภริปุตานังสัพเพ เวโรจนามิตาสันหิตวาพนิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสัมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปชเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณาคายิกาคูเทวายสสิโนเสเตทัสสากายาสพเพนานะโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันทวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวนทุจเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขตานิปุรักิตวา อาคูมันทวรากาวโสนังวโสเสโตสโกปาคาปุรินทโตทเสเตทัสทากายาสเพนันตุวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐากุสาภูเทวาชลม ชลมกิสิขาริวาริสกาจโรชาจอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจาจตาจาเนชกา สุรยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนันตุวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สมานัมหาสมานา มนุสามนุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูวโนปทุสิกาทาคูระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวทนาสาสาอุทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสตามตาหารักชามิสกาจยสสิโนตนิยังอาคาปุชโนโยติสาอภิวัสติ เสเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาสุสตายเคมิยาตุสตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานภัติโนอาคูทาคูปรณิมิตาเสเตทัสทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสเทเตเทวนิกายาสัพเพนานะตวันนิโนนามันทิเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสาปวุตชาติมาขีลังโอคตินนวนาสวังทัคเขมุขตรังนาคัง จันทังวสิตาติตังสุภมาปรมัตโตสปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสตโสภาคสมิติงวนัง สัสสะพัมพโลกานังมหาพัมมาพิติทติปปันโนชุติมันโตเพสมะกายโยยสสิโส ทัสเสส ทัสเสไทสราอาคูปัจเจตวัสวัติโนเตสันสมัชโตอาคาริโตปริวาริโตเตจิสัพเพพิปันเตสันเทสเยสพัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัญสกันหัสสามันทิยังเอตคันหถาพันธถาราเคนะพันธมัตตุโยสมันตาปริวาเรตมาโวมุจิตโกตินัง อิติปัทมหาเสโนกันหเสนัง อเปสยิปานินาตาลมาหจสรังกตวานเประวังยถาภาวุสโกเมโกธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโตสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานจักกุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสาสิเลระเต มาเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิโกเตจาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนังวิตราเคปกามุเยสังโลมันตุวินชโย สัพเพวิชิตสังกามาภยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตสาวกาเต ชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิกสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคา จะสพัมพชายประสิทธิภวันตุเตชายชายธรณีธรณีทธิอุทธีนทีนทีชายชายภพลละตนละนิสัย นิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชายชายคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชายชายทุนนิมิตาโรคีชายชายสิงคีสุธาทานมุขชาชายชายวรุณมุขสาจา ชายชายจำปาทินา พระกุลคันตุชายชายคัจฉพลนตุรงสุกรภุชงสีหพยพทีปาชายชายวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารี ปุณสุทธินรดีชายชายสุขาสุขาชีวิชายชายธรณีตะเลสทาสุชัยยาชายชายธรณีสันติงสทา ชายชายมังกราชนัญญาภวะเกชายชายวรุณยเขชายชายรักเส สุรภุชเตชาชายชายกัมเมนทคณาชายชายราชาธิราชาชัยชายชายปัตมิงสัพพังชายชายอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชายชายมเหสุโลหโลหรินเทวาชายชายพรหมาสุรักโขชายชายนาโควิรุณหโก วิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวทเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโย จะปาชุนโหกุมารโรทกราธโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะ จะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สัพพัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังหิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคัปปโตปโมทติสุนัขขตัง สุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานุปันตเทปทักขิเนเตอัตถลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตะ โหทัสสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวะสมิงฐานีอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเลอนาคปินทิกัสสะอารามิตัตโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิตติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังจิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติปาทาวาภิกขเว ตถาคตานัง ทุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติธัมมโวจะภควา กัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนันวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปะตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุพังตังวิธามนุโครหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตามตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตาควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทานีนภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจภิกขโว สารัญจาทานปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิธมาจะอิสรา สัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจันจะสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิสเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน มุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารัง ปเวชันโต กาเล เทโว ปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานัง สมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาวิโยชนคาถา ทุกขปตตาจนิทุขาภยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกหุนตุสัพเพปิปาหิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุคาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพัง สุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะโลกังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ